สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตะแกรงนะครับ ซึ่งเป็นตะแกรงสำหรับ ตู้แขวน แล้วก็เป็นตะแกรงใส่จานด้วยนะครับ ทีนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นขนาดความกว้างของตู้นะครับ 80 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นตะแกรงลิฟต์ยกนะครับสำหรับตู้ 80 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่า มันจะดึงไม่ได้นะครับ เพราะว่าปกติมันจะมีเป็นเราจะติดตั้งให้สำหรับ ระยะคนดึงนะครับ นี่ผมตัวสูงนะทีนี้สมมติว่าเราตัวเตี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็ มันคงไม่มีใครเตี้ยขนาดนี้แล้วเนอะ แล้วก็ดึงได้นะครับ นี่อย่างนี้ ลองมาสาธิตให้ดูซิเปิดยังไงวิธีการที่เนี่ยเห็นว่าไผ่ก็ตัวเล็กกับผมก็ยังเปิดได้เลย มี soft close ด้วยนะครับ แล้วตัวนึงก็จะเป็นตะแกรงเรียบนะฮะ แล้วก็สามารถยกขึ้นไปได้ครับ แล้วตัวนี้มีขนาดความกว้างความสูงความลึกเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ความกว้างรวมฐานตรงนี้ตรงนี้แหละค่ะจะอยู่ที่ 76.5 ปรับได้ถึงประมาณ 77 ความสูง 60.5 เซน ความลึกของตะแกรง 28 เซนค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าจะให้ปลอดภัยเนี่ยที่ติดตั้งได้นะครับ ตู้ควรจะลึกประมาณ 35 เซนนะครับ เพราะมันต้องเผื่อระยะไว้ด้วยนะครับ แล้วรับน้ำหนักได้กี่กิโลนะครับ
โดยรวม 20 กิโลค่ะ ไม่เกินนี้
โอเคครับ
จะมีแบบเรียบแบบนี้แล้วก็
ตรงนี้เป็นพื้นเรียบนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแบบเป็นซี่ๆด้วยใช่ไหมครับเอาไว้แบบ
ใช่ค่ะเป็นสำหรับเสียบจานจะมีถาดรองน้ำด้วยค่ะรุ่นนั้น
เสียบจานนะครับ ใช่ แล้วก็ตรงนี้มีขนาดความกว้าง 80 แล้วมีอีกไซส์หนึ่งคือไซส์อะไรนะ
ใช้กับตู้ 60 เซนค่ะ
60 เซนก็จะเล็กกว่านี้ใช่ไหมครับโอเค
เล็กกว่านี้ความกว้างจะอยู่ที่ 56.5 ถึง 57 เซน ความลึกเท่ากัน
ได้เลย
ความสูงเท่ากันค่ะ
โอเคครับ ก็เหมาะกับการใช้งาน ในสมัยนี้มากเลยนะครับ เพราะบ้านมีขนาดเล็กลงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตะแกรงพวกนี้เสริมเข้าไปเนี่ยทำให้บ้านเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บของได้จุขึ้นนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อ ทางเรามานะครับ ที่เบอร์ติดต่อข้างล่างแบบนี้นะครับครับก็วันนี้ก็กราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ